สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระใอไม้ม้วน สระใอไม้ม้วน เป็นสระเสียงสั้น ใช้วางอยู่หน้าพยัญชนะ ฝึกอ่านแจกลูกคำสระใอไม้ม้วน เด็กๆอ่านแจกลูกตามครูนะคะ ใจ จอไอใจ
ใจ จอไอใจ
ใบ บอไอใบ
ใบ บอไอใบ
ใส สอไอใส
ใส สอไอใส
ได ดอไอได
ได ดอไอได
ใย ยอไอใย
ใย ยอไอใย
ใน นอไอใน
ใน นอไอใน
อ่านเป็นคำ อ่านตามคุณครูนะคะ น้ำใส
น้ำใส
หัวใจ
หัวใจ
ใบบัว
ใบบัว
ในรู
ในรู
ดีใจ
ดีใจ
ให้
ให้
ต่อไปเรามาหาคำสระใอไม้ม้วนจากเรื่องตาลือกับน้ำใส ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ตาลือมีกระบือ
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 ชื่อน้ำใส
ชื่อน้ำใส
ตาลือพาน้ำใส
ตาลือพาน้ำใส
ไปในนา
ไปในนา
ตาลือให้น้ำใส
ตาลือให้น้ำใส
ไถนา
ไถนา
น้ำใสตั้งใจไถนา
น้ำใสตั้งใจไถนา
น้ำใสไม่มีมือ
น้ำใสไม่มีมือ
แต่ไถนาได้
แต่ไถนาได้
ตาลือให้หญ้า
ตาลือให้หญ้า
แก่น้ำใส
แก่น้ำใส
ตาลือถือหญ้า
ตาลือถือหญ้า
ป้อนให้น้ำใส
ป้อนให้น้ำใส
ตาลือให้น้ำ
ตาลือให้น้ำ
แก่น้ำใส
แก่น้ำใส
น้ำใสดีใจ
น้ำใสดีใจ
กินหญ้า
กินหญ้า
กินน้ำ
กินน้ำ
ตาลือรักน้ำใส
ตาลือรักน้ำใส
น้ำใสรักตาลือ
น้ำใสรักตาลือ
เดี๋ยวต่อไปให้เด็กๆมาช่วยกันหาคำสระใอไม้ม้วนจากเรื่องตาลือกับน้ำใสนะคะ ดูที่หน้าแรกค่ะ คุณครูอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ตาลือมีกระบือ ตาลือมีกระบือชื่อน้ำใส ตาลือพาน้ำใสไปในนา ตาลือให้น้ำใสไถนา จากหน้านี้เด็กๆพบคำสระใอไม้ม้วนคำว่าอะไรบ้างคะ
คำว่า ใสน้ำใส แล้วก็มี
คำที่หนึ่งคำว่า
น้ำใส
น้ำใส เก่งมากๆค่ะ คำที่สองล่ะคะคำว่า
น้ำใสกับในนา
ใน น้ำใสเราไม่เอาแล้วนะคะ เป็นคำซ้ำ มีอีกไหมคะ
มีให้
คำว่า ให้ เก่งมากๆค่ะ หน้านี้มีคำสระใอไม้ม้วนทั้งหมด3คำ ทวนอีกครั้งค่ะ คำที่1คำว่า
น้ำใส
คำที่สอง
ในนา
คำว่าใน
ในนา
ใน
ใน
คำที่สามคำว่า
ให้
ให้ ต่อไปค่ะ หน้านี้นะคะ น้ำใสตั้งใจไถนา น้ำใสไม่มีมือแต่ไถนาได้ ตาลือให้หญ้าแก่น้ำใส ตาลือถือหญ้าป้อนให้น้ำใส ในหน้านี้เด็กๆเห็นคำสระใอไม้ม้วนไหมคะ
เห็นคำว่าใจ
คำที่หนึ่งคือคำว่า
ใจ
ใจ ถูกต้องค่ะ มีคำอื่นๆอีกไหมคะ ที่ไม่ซ้ำกับคำเดิม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะคะ หน้านี้มีคำเดียวคือคำว่า
ใจ
ใจ ต่อไปค่ะ หน้าสุดท้าย ตาลือให้น้ำแก่น้ำใส น้ำใสดีใจ กินหญ้ากินน้ำ ตาลือรักน้ำใส น้ำใสรักตาลือ ในหน้านี้เด็กๆเห็นคำสระใอไม้ม้วนที่ไม่ซ้ำกับคำเดิมไหมคะ
มีแต่คำว่าซ้ำ
มีแต่คำซ้ำ มีอีกหนึ่งคำค่ะ ก็คือคำว่า
ดีใจ
ดีใจ
อ้าว
คำว่าดีใจกับคำว่าใจไม่เหมือนกันนะคะ คำว่าใจคือหัวใจ แต่คำว่าดีใจเป็นอาการดีใจนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เรียนเรื่องสระใอไม้ม้วนกันเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ